โอ้โหต้องบอกแล้วครับว่าโทษทุกอย่างยกเว้นตัวเองจริงๆล่ะครับพอพูดแค่นี้ทุกท่านคงจะรู้แล้วล่ะครับว่าคือทีมไหนในการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกนะครับนั่นก็คือเวียดนามนั่นเองครับคือต้องบอกว่าหลังจากที่มีการแข่งขันไปเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยนะครับหลังจากที่แพ้ทุกนัดแม้กระทั่งเคนยายังแพ้ไปสามโบเนี่ยนะครับถึงขั้นที่ว่าแฟนเวียดนามเองก็รับไม่ได้แล้วก็ต้องมาตั้งต้นเริ่มกันใหม่ในการแข่งขันที่เร็วที่สุดนั่นก็คือการแข่งขันซีเกมที่จะถึงในปลายปีนี้นั่นเองนะครับแต่มันไม่ง่ายอย่างนั้นครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยสื่อเวียดนามเองหรือว่าทีมเวียดนามเองก็แล้วแต่ครางลั่นเลยครับบอกว่ายังไม่แข่งก็เสียเปรียบทีมชาติไทยทุกประตูเรียบร้อยแล้ว เอ้าคือถ้าพูดแบบนี้เนี่ยนะต้องบอกว่าถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยนะไปพูดแบบนี้แล้วจะไปแข่งเนี่ยโดนทัวร์ลงยับแหละครับถ้ากลัวก็ไม่ต้องแข่งกลัวก็ต้องกลับไปนะครับคือการแข่งขันกีฬาเนี่ยทัศนคติสำคัญมากๆนะครับแล้วต้องบอกว่าเปิดเหตุผลนะครับว่าทำไมนะครับเวียดนามถึงท้อแล้วเวียดนามถึงไม่โทษทุกอย่างแต่หลักฐานชัดเจนว่าตัวเองทำตัวเองแบบชัดเจนเรียกได้ว่าเอาออกมาแฉกันให้เห็นเห็นกันไปเลยลากไส้กันออกมานะครับว่าสิ่งที่เวียดนามทำเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าสู้ไม่ได้แต่มันคือการเตรียมตัวและวางแผนผิดแบบชนิดที่ว่าโคตรจะชัดเจนนั่นเองนะครับสำหรับแชมพูสมุนไพรลดผมร่วงเร่งผมหนาทวงคืนความมั่นใจของทุกท่านโปรสุดคุ้มโคตรคุ้มจัดได้เลยที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือครับ เอาละครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิงนะครับประเด็นที่ดราม่าและเป็นกระแสตอนนี้อีกหนึ่งอย่างก็คือเวียดนามแล้วครับเพราะว่าเวียดนามตอนนี้ชิงแชมป์โลกจบไปแล้วนะครับสิ่งที่พวกเขาโฟกัสได้ก็คงจะต้องเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ที่สุดหลังจากนี้คือซีเกมนะครับในการที่จะโค่นไทยให้ได้อันนี้คือเป้าหมายของพวกเขาแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าครางนะครับร้องลั่นนะครับว่าซีเกมเนี่ยมันไม่โอเคนะครับตอนนี้เสียเปรียบไทยทุกอย่างเลยนะครับยังไม่ทันแข่งเลยการเตรียมตัวก็สู้ไม่ได้แล้วซึ่งมันไม่เกี่ยวอะไรกับไทยอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่จะบอกไว้ว่าคือเขาไม่โทษตัวเองเขาโทษทุกอย่างนะฮะยกเว้นตัวเองนะครับทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามกำลังเผชิญอุปสรรคสำคัญในการเตรียมตัวอย่างมากนะครับสื่ออย่างบองดาเนี่ยลงเอาไว้หลังจากจบการแข่งขันในชิงแชมป์โลกโค้ชเหงียนต่วนเกียรติครับแล้วก็ลูกๆหรือว่าลูกสาวเนี่ยทั้งหลายของเวียดนามเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าจะไม่ได้ฝึกซ้อมนะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะต้องไปเล่นให้กับสโมสรและก็กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ต้องบอกเลยครับว่ามันจะเป็นการลำบากมากๆสำหรับการที่เวียดนามเนี่ยจะไม่ได้ฝึกซ้อมด้วยกันไม่ได้เก็บตัวด้วยกันนะครับแล้วก็ต้องแยกย้ายกันไป สิ่งนี้กระทบอย่างยิ่งนะครับต่อการแข่งขันซึ่งแน่นอนแหละครับทุกทีมมันก็น่าจะต้องเจอนะครับแล้วก็วิธีการสมรรถภาพทางร่างกายอาการบาดเจ็บต่างๆเขาก็บอกว่าเขาไม่พร้อมและที่สำคัญข้อเสียสุดๆเลยคือทุกคนต้องกลับไปแข่งขันในการชิงแชมป์แห่งชาติของเขาเนี่ยนะครับแต่ละภูมิภาคก็ต้องบอกว่าตอนนี้โค้ชเหงียนตวนเกียรติเนี่ยโทษทุกอย่างแล้วนะครับบอกว่าโอ้โหแล้วมันจะเตรียมทีมกันยังไงจะฝึกซ้อมรอบที่สองได้อย่างไรจะเอาชนะไทยได้อย่างไรนะครับแล้วการวางแผนของทีมเนี่ยที่จะไปฝึกซ้อมที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนตุลาก็จะเป็นเรื่องที่ยากเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าทางทานที่ทานทุยเนี่ยก็ต้องไปแข่งให้กับกุนหมะนะครับแล้วก็จะกลับมาร่วมทัพในการแข่งขันซีเกมได้ก่อนแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นคือออกตัวก่อนทั้งหมดเลยนะครับว่ามีจุดอ่อนอะไรบ้างเปิดเผยหมดนะครับบอกว่านักกีฬาไม่ได้มาซ้อมอันนี้ก็ต้องบอกว่าอยู่ที่การจัดการของแต่ละทีมนั่นแหละว่าจะให้ความสำคัญตรงไหนได้มากน้อยขนาดไหนนะครับซึ่งทีมชาติไทยก็มีเหมือนกันในปัญหานี้นะครับตอนนี้ทางเวียดนามคงจะต้องมุ่งไปที่การโฟกัสในการแก้ไขในเรื่องของการเล่นมากกว่าการเสิร์ฟการโจมตีและทางสื่อเวียดนามก็ยังได้พูดถึงนะครับต้องหาตัวตายตัวแทนแทนที่ของตู้เย็นแหละครับในเมื่อตู้เย็นไม่มีตู้เย็นไม่มานะครับโอ้โหคราวนี้แหละจะเป็นงานใหญ่งานงอกที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามจะเปลี่ยนไปจากหน้าประวัติศาสตร์นะครับคือถ้าใครลองไปไล่เลียงเช็คดูเนี่ยนะครับทีมที่เขาเคยชนะมาทั้งหมดเนี่ยแล้วถูกริบคะแนนนะครับถ้าหากว่าเวียดนามนะครับไม่มีตู้เย็นในเกมที่ได้ลงแข่งขันเนี่ยแต่ละเกมแต้มมันจะลบเท่าไหร่อะครับมันจะไปไกลเลยนะครับทุกคนครับเพราะว่าตอนนี้อยู่อันดับที่ยี่สิบแปดของโลกถูกไหมอย่างเกมที่เจอกับทางด้านอินโดนีเซียเนี่ยบวกสามกลับกลายเป็นลบและลบเยอะด้วยนะเออถ้าลบนี่คือลบอ้วกแตกเลยนะครับแล้วเจอฟิลิปปินส์เนี่ยบวกสี่แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยบวกมารัวๆสาม สี่ ซะห้าแต้มเนี่ยนะครับเจอกับออสเตรเลียเจอกับคาซักอย่างเงี้ยที่บวกมาห้าแต้มคือมันจะกลายเป็นลบทั้งหมดเลยนะครับพอลบทั้งหมดเนี่ยต้องบอกได้เลยครับว่าไอ้แต้มที่ไปโกงเข้ามาหรือไอ้แต้มที่มันไม่แฟร์กับทีมอื่นเนี่ยนะครับมันจะถูกริบหมดพอริบหมดต้องบอกเลยนะครับว่าอันดับเนี่ยมันจะไปไกลนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการยืนยันชัดเจนนะครับว่าจะมีการทวงถามถึงแต้มที่มันเคยเก็บมาได้หรือเปล่าเพราะอย่างนั้นเนี่ยมันต้องแก้ทั้งกระดานไงก็ต้องอยู่ที่ทาง เอฟ ไอ วี บี แหละนะครับว่าจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรแต่ว่าถ้าถ้ามองในมุมตรงนี้นะถ้าตู้เย็นไม่มาแล้วก็คงจะอวสานไปแล้วแหละอวสานตู้เย็นไปเรียบร้อยแต่ถ้ายังมาแหย่มอีกนะ ไอ้แต้มเนี่ยผมว่านั่นแหละครับมีผลแน่นอนนะครับว่าอาจจะถูกริบแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องใหญ่ก็เป็นได้นั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่มีการพูดถึงซีเกมไปเนี่ยนะครับโค้ชของเวียดนามก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยมันก็ได้ประสบการณ์มากมายนะครับแต่ว่าเวียดนามเนี่ยแพ้อย่างน่าเสียดายในสามนัดสามแมตช์สำคัญแล้วก็เสียดายสุดๆในการเจอเคนยานะครับคือเราเล่นไม่ดีเองมีแผลเยอะมากนะครับแล้ววิธีการต่างๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าแทบจะสู้กับทางด้านของเคนยาไม่ได้จังหวะไม่ดีบล็อกป้องกันไม่ได้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าสื่อเวียดนามก็ยังชี้อีกว่าการได้แค่เข้ามาร่วมกับการแข่งขันชิงแชมป์โลกเนี่ยก็ถือว่าเวียดนามเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วแหละเพราะว่าเป็น top team จากเอเชียที่ได้มาแข่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยคือเขาก็มองบวกนะครับแต่สุดท้ายแล้วการที่จะมาแข่งซีเกมเนี่ยแหละมันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับแต่ต้องบอกนะว่าต้องแฉกันหน่อยว่าไอการเจอเคนยาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆเวียดนามก็แพ้นะครับแต่มันเป็นการเปิดช่องให้คู่ต่อสู้หรือว่าให้คู่แข่งเนี่ยก่อนที่จะถึงทัวร์นาเมนต์จริงเนี่ยมาสอดแนมมาสืบข้อมูลเพราะว่าไปอุ่นเครื่องกับเขาอันนี้ตลกมากนะครับแล้วสิ่งหนึ่งตัวเลขที่บอกเลยนะครับว่าเฮ้ยเคนยาจับทางเวียดนามได้คืออะไรครับ เคนยาบล็อกเวียดนามไปยี่สิบเอ็ดครั้งอ่ะคือตบไม่ผ่านเลยแม้แต่โอ้โหชนิดที่ว่าเกือบเซตเซตหนึ่งมียี่สิบห้าแต้มคือยี่สิบเอ็ดแต้มคือตบติดบล็อกอะครับแล้วบล็อกลงตลอดคือมันเหมือนอ่านออกว่าเวียดนามจะไปทางไหนทำยังไงจะบล็อกยังไงให้ใครเป็นคนตีนะครับรวมไปถึงเคนยาก็มีความสูงใหญ่อยู่แล้วมีความหนักมีความอึดมีความถึกทนนะครับตรงนี้แหละคือสิ่งที่มองได้อย่างชัดเจนเลยว่าเวียดนามผิดพลาดอย่างมหาศาลนะครับแล้วที่สำคัญตัวเองบล็อกเขาไม่ได้ด้วยบล็อกได้แค่สามทีทุกอย่างตัวเลขน้อยกว่านะครับแต่เคนยาเนี่ยถ้าไม่ error เยอะนะชนะขาดกว่านี้อีก error ไปยี่สิบห้าครั้งขนาดเอาแต้มไปให้เวียดนามถึงยี่สิบห้าแต้มแต่เวียดนามก็ยังไม่สามารถเอาชนะทีมอย่างเคนยาได้นั่นเองนะครับแล้วก็มาดูภาพรวมแล้วกันนะไหนๆก็ไหนๆแล้วว่ามันเละขนาดไหนเวียดนามแต้มที่ทำสูงที่สุดเนี่ยก็เป็นทางด้านของวิทินูกวินหมายเลขสิบหกนะครับทำไปสามสิบห้าแต้มเองนะครับสู้ไทยไม่ได้ขาดลอยครับคือไทยแบบเอาชนะไปได้แบบขาดลอยพิมพิชยาก๊กรัมย์เนี่ยหกสิบสองคะแนนสองเอ่อเท่าหนึ่งอ่ะอีกเท่าหนึ่งนะครับมากกว่าเยอะนะครับขณะที่ทางด้านตัวเอกของเขาอย่างทานทิทานทุยสี่ทีเนี่ยนะครับทำแต้มสูงสุดต่อหนึ่งเกมเนี่ยคือสิบเจ็ดแต้มนะครับอีกสองเกมทำได้แค่หกคะแนนนะครับรวมเป็นยี่สิบเก้าแต้มคือเรียกได้ว่าน้อย มากๆชนิดที่ว่าทึ่งไปเลยแล้วบล็อกแค่ทีเดียวนะครับบล็อกได้แค่ทีเดียวนะอันนี้ก็คือสิ่งที่เวียดนามคงจะต้องกลับไปทำเป็นการบ้านแล้วก็ลองมองย้อนดูตัวเองว่าสุดท้ายแล้วมันผิดพลาดที่อะไรดีกว่าที่จะไปโทษอย่างอื่นนู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับสำหรับแชมพูสมุนไพรลดผมร่วงเร่งผมหนาทวงคืนความมั่นใจของทุกท่านโปรสุดคุ้มโคตรคุ้มจัดได้เลยที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือครับ